สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่Sasi Earth Channel ค่ะ ในวันนี้นะคะเราอยู่ในเกม ROV เช่นเคยค่ะ อยู่กับน้องนัทนะคะ
ได้
วันนี้อยู่ในโหมด 5 แล้วเราจะมาเล่น Iggy กันค่ะ ในวันนี้ Iggy นะคะ จะทำหน้าที่เป็น mage เลนกลางที่ดีค่ะ
เสียงแรงอยู่ทุกวัน
ถึงในปกติตามเนื้อเรื่องจะเป็นตัวร้ายที่น่าหวานที่สุดก็ตามค่ะ ไปดูกันเลย นี่ เราเจอเป็นมาลอดรอเรียลเอมิลี่ แวน แล้วก็บัตเตอร์ฟลายนะคะ ฝั่งเรามีน้องวูคอง มีคริกซี่ มี Iggy มีเทวนัส มีโจ๊กเกอร์ค่ะ จากสิ่งที่เราเห็นนะคะ ฝั่งที่ตรงข้ามที่ต้องกังวลเลยก็คือ อย่าปล่อยให้บัตกับรอเรียลเกิดค่ะ
นั่นแหละ ความบรรลัยจะมาหานัดอยู่เพียงแต่ผู้เดียว
แล้วสิ่งที่เราเอามาในวันนี้นะคะ เราก็ไม่เคยเล่นเป็นการเล่นครั้งแรกของ Iggy นะคะ หลังจากทำกิจกรรมสำเร็จ เราก็จะมาฝึกเล่นกันค่ะ แล้วเราจะมาให้เพื่อนๆดูด้วยว่า Iggy เนี่ย เอฟเฟกต์ skill ในเกมจะเป็นยังไง
นัทเคยลองเล่นไปแล้วนะแต่เล่นไม่เป็น <laughs>
โอเค มาแล้ว เข้าเกมแล้ว ไปเลย พี่คิดว่าน่าจะอัพหนึ่งนำอ๋อ อันนี้ อ๋อ ใช้ skill แบบนี้ เล่นไปแล้วค่ะ รู้วิธีเล่นกับ skill หนึ่งแล้วนะ แต่ไม่รู้ combo เท่าไหร่
อ๋อหนึ่งกด รัวๆใช่ไหม
Want to taste black magic's flames?
แค่กดแปะค้างไว้แล้วมันจะไปอย่างนี้เองค่ะทุกคน เป็นการเล่นที่ง่ายมากเลยสำหรับ Iggy cooldown ก็ไว
นั่นแหละอันติคูลดาว สอง
นี่
Lorion gave me his strength.
มันว่าอะไร
The only one who can inherit his will is me.
ที่ไม่แน่ใจนะ เวลาเดินปกติมันทำได้เห็นไหมทุกคน มันรัวๆได้ แต่ทำไมเวลาใช้กับศัตรูมันใช้ยากจัง ห้ามอยู่ระยะใกล้ใช่ไหมวะเนี่ย เพราะ Iggy เป็น mage ระยะไกล แล้วเราต้องเลื่อนห้ามปล่อย
เล่นยากอยู่
เนี่ยเราใช้แบบเมื่อกี้ไม่ได้อะ
Black magic's genius!
ใช่มันเล่นยาก
เป็น mage ที่เป็นตัวฟรีที่โกงนะ
เกือบตายใช่ไหมนั่น
ใช่ บัตรเกือบตาย
First blood.
ตรงนี้
Want to taste black magic's
An enemy has been
ใช้ก็ประมาณนี้โดนได้4
flames?
defeated.
ครั้ง
เอิร์ธ
ส่วน skill 2เป็น
ไม่ศัตรูมาเวทดูนะ
skill 2เป็นการ buff ความเร็วการโจมตีนะคะ พูดง่ายๆก็คือเวลากดเราจะเดินเร็วแล้วทำให้เราปล่อย skill ได้ดีขึ้นนะคะ
ศัตรูมาแย่ง
ประมาณนี้
Skills of a genius!
อย่างนี้แล้วกดอีกทีก็จะมี skill พุ่งออกมา
You think I'd be interested in something small like this?
เป็นเล่นง่ายๆไม่ตามนะ
Let me see.
ถ้าเราเห็นกันเลย
ปล่อยรัวๆแล้วปล่อยรัวๆแล้วทุกคนปล่อยรัวๆ
An ally has been defeated.
นี่ ส่วนนี้ปล่อยอันเดียว
An enemy has been defeated.
ปล่อยรัวๆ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  ปรับความเร็วโจมตีว่ะ ปล่อยรัวๆปล่อยรัวๆอย่างนี้ Iggy ก็เล่นง่ายดีนะคะเนี่ย
Look at me! The Black Magic Genius!
ตืดตืดตืด
An enemy has been defeated.
ดักโจมตี
ใช่แต่
Iggy เป็นตัวใหม่ที่โกงเสมอเลยเนี่ย ตัวใหม่ที่เข้ามามันจะโกงนะคะทุกคน แตกต่างจากตัวเก่า
ทุกคนมีคน
Your tower has been destroyed.
ใคร
ก็จ้า
เฮ้ยไปช่วยโจ๊กเกอร์ก่อน
จะบอกว่าช่วยด้วย
Skills of a genius!
อุ๊ย ตาย
You have been defeated.
อุ๊ย ulti มันซูมให้ด้วยนะ กลายเป็นระยะไกลเลยอะ
ใช่
Enemy double kill.
มีตัวใหม่ดีนะเนี่ย แต่พี่รู้มาว่าสิ่งที่โกงสำหรับเจ้าตัวนี้ก็คือนี่ค่ะ ฟอสตี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เราจะออกอันนี้
Black magic will return!
damage ไว้ปกติไปก่อนนะคะ
An ally has been defeated.
ฟอสตี้ไว้ late game เนาะ
นะผมก็ไปเวทนะ
พี่ buff ความเร็วก่อน นี่ อย่างเท่เลยทุกคน
พี่เอิร์ธดูนักชาติตั้งแต่ชาติแห่งดูแล้ว
หน้าหวานเหมือนผู้หญิงเลย
Lorion gave me strength. The only one who can inherit his will is me.
หน้าอีกกี้หวานเหมือนผู้หญิงจริงๆนะคะทุกคน
An enemy has been defeated.
นัดจริงไหมล่ะว่าอีกกี้หน้าหวานเหมือนผู้หญิง
ใช่ แต่ว่าป้องกันนะหน้าไม่มีเลย
Look at me! The Black Magic Genius!
กูชอบอยู่ป่าอย่างนั้นน่ะไม่มีใครกันเลยเหรอ
พี่ต้องวิ่งไปทั่วเพื่อช่วย
An ally has been defeated.
ไปล่าง
นี่แต่
I am Black Magic's heir.
damage พี่ยังไม่แรงนะคะ ก็เลยแบบ ยังดูไม่ค่อยโอ เค
The Black Magic Genius!
เดี๋ยว มาตอนไหนคะพี่ท่าน
โอ้ย
รู้อยู่เนี่ย ของไอเทมเวทเรายังไม่มานะคะ
ทุกคนครับ
อ๋อ รู้แล้วการปล่อย skill ของอีกกี้รัวๆคือต้องปล่อย
Think I'd be interested in something small like this?
ยังไงต้องรอให้ stack สีแดงเต็มค่ะทุกคน
Let me see.
stack สีแดงเกิดจากอะไร น่าจะเกิดจากการ cooldown นะคะ พอ stack เต็มปั๊บเราจะโยนได้ชิวๆเลยอย่างนี้ต่อเนื่องใช่ไหมคะ นี่อย่างประมาณนี้
ใครข้าช่วยนี้ก่อน
พี่จะตาย
เอาเวน
An ally has been defeated.
สำหรับฮีโร่อีกกี้ก็ประมาณนี้นะคะ
มันลืมนัดเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
รอบนี้ต้องช่วยนัดนะ
จ้ากำลังไป
ตายแล้ว
Lorion gave me his strength. The only one who can inherit his will is me.
นี่ เวลายืนเฉยๆก็มีอะไรเอฟเฟกต์นิดหน่อยนะ โยนโดนคลิป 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 เรียบร้อย
นัดที่วัว เจ้ามือนัดอ่ะเฮ้ย
บลูหาย
I am Black Magic's heir.
โอ้ทีมเราทำไมทำแบบนี้กับฟางเนี่ย
โยนใส่ตัวเองก็ได้นะ
ทีมเราใจร้ายมากเลยพี่เอิร์ธ
เดี๋ยวเราจะรอให้สแต็กสีแดง้
โอ
ครบแล้วเราจะโยนนะ คะ
Your tower has been destroyed.
จริงนะพี่เอิร์ธทีมนี้ไม่ให้ ปากขาด
Think I'd be interested in something
Ally has been defeated.
อันติอิกกี้ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะคะ ถ้าเทียบกับ skill ปกติแล้วก็ไม่รอด
You have been defeated.
Is my flame fading?
โอ้ โห
An
แรง
อะไรเบอร์นี้
ally has been defeated.
บาตาย
An enemy has been defeated.
เลยอยู่
สำหรับคนเล่นอิกกี้ใหม่ๆอย่างเราก็อย่างนี้แหละ เพื่อน อย่าเพิ่งถอดใจ
Your tower has been destroyed.
นัดถอดใจแล้วพี่เอิร์ธ
Black magic will return!
ทีมเราบ้ามาก
ไง
อุตส่าห์เรามังกรได้ไม่ให้ป่าเกิดอีกด้วยอ่ะ
On my way!
ถอดใจแล้วนะพี่เอิร์ธ รู้ไหมทำไมทีมเราไม่ให้ป่าเกิด
I am Black Magic's heir.
มีคนตีนะสิ ที่ถึงวิ่งมาเอามังกรออกเนี่ย
อะไร
โอ้ย skill ไม่ทัน ต้องทันสักสอง
อุ้ยทันเอมี่นี่ด้านหลัง
โอ้โอ้ไม่รอดพี่เนี่ยไม่รอด
You have been defeated.
โอ้โห เดียบัวทำไมทีมเราต้องฟาร์มด้วย
Enemy ultimate.
ไม่ทราบ
ไม่เกรงใจป่าเลย
พี่ก็ไม่เกิดสักที เมทฝั่งตรงข้ามเขาเริ่มมีของ พี่ยังไม่มีเลย
คุณครับยังป่าฟาร์มทำไมครับป่าผมกำลังฟาร์มอยู่ผมไม่ได้ฟาร์มเลย
Your tower has been
รีบไปเลน
Black magic
destroyed.
เถอะ
will return!
ป่าไม่เกิดป่าไม่เกิดเพราะทีมตัวเอง
2 3 4 5 6โดนทุกดอก
Skills of a genius!
รีบลอยไปหานัด
เธออย่าพึ่งรัดเจ็บแต่อันนี้ต้องลงอย่าให้ มันได้เปรียบ
You think I'd be interested in something
ขอร้อง
พี่มาไป
small like this? Let me see.
ลงไม่ได้อันนี้ไม่พอ
รีบเคลียร์คีย์ดีกว่า
Enemy onslaught.
เอาพี่เอิร์ธ
Look at me! The Black Magic Genius!
อย่าเพิ่งถอดใจ
พอใจแล้วครับผมกดโหวตเอง
ต้องสู้สิ
อันนี้จะไม่ได้กดโหวตพี่เอิร์ธเพื่อนกด
<coughs>
แล้วตอนนี้ ศัตรูก็ได้ป่าเราไปจนหมดเลย
You think I'd be interested in something small like this? Let me see.
ด้วยพี่เอิร์ธอยู่คนเดียว
ก็รู้อยู่คนเดียวไง
โหพี่เอิร์ธเอาอยู่แล้ว
โจ๊กเกอร์แย่
ใช่ เหนื่อยใจแล้วโดนมาฆ่าตาย
The Black Magic Genius!
วัดฆ่ากันไม่ได้เพราะมัน
ไม่ตาย
You have been defeated.
Dark.
อาจจะแค่อันตีแค่เคลียร์คีย์
โอ้โห
Kill.
มันมามันไหลในป้อมแล้วเดินอยู่แถวอ้อม
An ally has been defeated.
ป้องกันเนี่ย
เยี่ยม
เอ้ย
Enemy bloodbath.
น่าเหนื่อยใจกับเพื่อน
An enemy has been
ตอนนี้พลิกยาก
ได้เหมือนเดิมกับแรงแพทบ้าๆเลยอุตส่าห์อยู่แพทแล้วกันติดไปกูน่าจำได้น่าจะลงแรงใช่ไหมพี่เอิร์ธ
defeated.
บอกเลยว่าตอนนี้ต้องพลิกเกมให้ได้
Black magic will return!
เราต้องชนะให้ได้ จะมารีวิวตัวใหม่แท้ๆ วิกหนีแล้วไม่รอแล้ว ระเบิดลงคีฟ ระเบิดลงคีฟ
I am Black Magic's heir.
An ally has been defeated.
รีบพยายามสู้เลย
ดูไม่ได้เลยพี่เอิร์ธ
You think I'd be interested in something small like this?
เกินไป
Let me see.
เวทป่าแล้วไม่หยุดไม่หย่อน ถ้าทีมเราก็ไม่เวทไม่หย่อนหรอก
4 5
เพื่อนคิดว่าทีมเราสุดยอดไหมยังป่าฟาร์ม
เยี่ยม
I am Black Magic's heir.
เล่นทำไม่เล่นโอเคเล่น คุณเล่นเลยครับเพราะว่าคุณเวทป่าผม ทำไมแบบทำไอ้
คือถึง skill จะ cooldown ไวก็จริงนะคะ แต่ว่ามันก็มีหลอดแดงๆ
ไม่มีใครเห็นฉัน
You think I'd be interested in something small like this?
เลยนะ
Let me see.
ซึ่งจะแตก แล้วก็กลับไปเติมเลือดสิยังจะมาซ่าอยู่แถวนี้อีก
ไม่ได้ฆ่าโดนโดน ตาย
Ultimate.
Is my flame fading?
อีกี้อย่าออกนอกป้อม
Enemy double kill.
พี่ว่าคนที่ควรอยู่ในป้อม
ได้อีกี้ไม่ควร
อยู่ในป้อมก็ไม่รอดนะ
ใช่ปัดไหลต่อ
ต้อง save แบบ save จริงๆอะ save แบบ save สุดชีวิตอะ
Your tower has been destroyed.
พี่พลิกไม่ได้แล้วนะพี่เหนื่อย
พี่เอิร์ธนั่นไม่ต้องฟาร์มป่าแล้วนั่นฟาร์มคลิปก็ได้
เยี่ยม
Black magic will return!
อิกกี้แบบ ถึงจะ cooldown ไว้แต่ก็ข้อเสียก็เยอะ
พี่ไม่อยู่ก็ได้นะเพราะตอนนี้มีมังกรอยู่
แต่วันนี้ เวลา
Want to taste black magic's flames?
ไม่อยากรู้จริงๆว่าศัตรูอยู่ตรงไหนกัน
อยู่กับพี่เนี่ยหมด ไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้ว ไม่รอดแล้ว
Flame. Going
ตายหมด
dark.
Enemy dominating.
ทีมเราเนี่ยไม่รอด
Enemy onslaught.
มันดักปลาพี่
ถึงทีมเราจะได้มังกรแต่เราสู้ไม่ได้อะ
Shut down.
ตายคู่ เอาตายสามเลย
Enemy double kill.
<sighs> หมดทีม
Shut down.
คนที่เกิดคนแรกก็ต้องเป็นอีกกี้สินะ
Enemy double kill.
แล้วอีกกี้ก็ไม่เกิด
พี่แบบเราตายนะ
Ace.
อีกกี้อยู่ทะเลบอลแล้ว skill เอา
ป้อมแตกพี่เอิร์ธก่อนที่จะเกิดป้อมแตกก่อนแล้วต้องลาป้อม
Your tower has been destroyed.
Black magic will return!
เคลียร์อยู่ เคลียร์คนอยู่
You have defeated an enemy.
อีกกี้เพิ่งได้ kill อีกกี้กลัวมาก อีกกี้กลัวมาก อีกกี้จะปล่อย skill มั่วๆ
Black magic genius!
ถึงอีกกี้จะรู้วิธีใช้
Shut down.
combo แต่อีกกี้ก็ไม่มี stack สีแดง อีกกี้ก็ทำอะไรไม่ได้
แย่แล้ว เราทีมตาย
ไม่รอดแน่เลย
ทีมเรานะทีมเรา
Look at me!
An ally has been defeated.
The black magic genius!
ไม่ได้แย่ง
โอเคไม่ได้เอามังกรศัตรูดีกว่า พี่มันแตกแฮะ
พี่เห็นตัวแล้ว
ถอยเลยพี่เอิร์ธน่าจะทำให้คิดตัวเองแตก
Skills of a genius!
เคลียร์ creep อยู่ อีกกี้เคลียร์ creep
Want to taste black magic's flames?
และอีกกี้ก็โดนไล่มา อีกกี้กำลังวิ่งหนี
คิดมันแตก นิดหน่อย
ระยะ skill อีกกี้ไปถึงไหน
เคลียร์คิดให้หน่อยแล้วกำลังไปฟาร์มอยู่
I'm just a child.
อีกกี้กำลังเดิน
An enemy has been
Let's see what my
สำรวจ
defeated.
flames have to say.
โดยใช้ ulti สำรวจ
An ally has been defeated.
อีกกี้เทพไหม ล่ะ
Your team has destroyed a tower.
สำรวจโดยการ ใช้ ulti สำรวจ นู่น บ้างโดน flicker หลบ ไม่โดนหรอก
Look at me!
ว้าว
An enemy has been defeated.
อีกกี้ไม่รอด เฮ้ยมาหลอดไม่รอด
Your team has destroyed a tower.
อีกกี้เริ่มเกิดแล้ว
ช่วยด้วยอีก
อยู่ไหน ล่ะ
Want to taste black magic's
จะตายอยู่แล้ว
กำลังไปทนหน่อยวิ่งอยู่เนี่ย
flames?
The flames scar you!
ปัง
An enemy has been defeated.
เรียบร้อย
โอ้ยเกือบตาย
ต้องขอบคุณโจ๊กเกอร์กับอีกกี้
An enemy has been defeated.
อีกกี้ ulti โจ๊กเกอร์ ulti
ใช่เกือบตาย ถือว่าเหมือนจะเหมือนแล้วก็ตัวรอดเลย อุ้ยหัว งอก
I'm just a child. Let's see what my flames have to say.
อีกกี้กำลังวิ่งไปโจมตี โดยการใช้ ulti โจมตี โดยการ ulti มอง map อีกกี้กำลังใช้ ulti มอง map
Want to taste black magic's flames?
นี่ อีกกี้เอามังกร กับโจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์กับอีกกี้กำลังเอามังกร โจ๊กเกอร์กับอีกกี้ไหว
An enemy has been defeated.
โจ๊กเกอร์กับอีกกี้กำลังโอเค เลย
Magic's air.
โจ๊กเกอร์กับอีกกี้ได้มังกรแล้ว
รักเก็บ เก็บไข่มายังอ๋อ
เก็บแล้ว
Ultimate.
ช่วยด้วย
Ultimate.
The black magic genius!
โจ๊กเกอร์กับอีกกี้กลัว
Onslaught.
Want to taste black magic's flames?
อย่าทำร้ายเพื่อนอีกกี้
Team has destroyed a tower.
อย่านะ ทำไมพวกนายชอบทำร้ายเพื่อนอีกกี้กันจัง อีกกี้พยายามสู้เต็ม ที่
Your team has destroyed a tower.
อีกกี้จะพลิกให้ได้
เดี๋ยวกันก่อน
ชึบ
I am Black Magic's heir.
Your team has destroyed a tower.
แก๊บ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 อีกกี้กำลังใช้ ulti สำรวจ map
I'm just a child. Let's see what the flames scar
ตำรวจไปนะ
นี่
you!
อีกกี้วิ่งก่อน
Onslaught.
Look at me! The Black Magic genius!
ปัง อีกกี้สำรวจถูก หลัง
Bloodbath. Shut down. Double kill.
เรียบร้อยอีกกี้ ตาย
Look at me! The Black Magic genius!
อีกกี้เกือบตาย
Triple kill. You have defeated an enemy. Aced. Your team has destroyed a tower.
Want to taste Black Magic's flames?
กำลังใช้ ulti มอง map
Your team has destroyed a tower.
ยังไม่มีใครเกิด เปิด ulti ในบ่อเขา โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะสำหรับการรีวิวอีกกี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย